สวัสดีครับ ผมสุรชาตินะครับคอรัมนิสสปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกัน วัน พุธกลางสัปดาห์ 11 ธันวาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลยังเข้มข้นต่อเนื่องโดยเฉพาะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้ผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางวันนี้ครับคู่แรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไปกันที่1ในคู่เอกนะครับเป็นเกมระหว่างยูเวนตุสพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้ง2ทีมใหญ่ในประเทศตัวเองผลงานฟอร์มการเล่นตอนนี้น่าผิดหวังนะครับและในถ้วยยุโรปยังต้องลุ้นหนักในการเข้ารอบวันนี้มาเจอกันเองโดยยูเวนตุสผลงานตกลงไปนะครับ6 นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับและสิ่งที่เห็นชัดคือแท็กติกการทำทีมของกุนซือตีอาโกมอตตาซึ่งแผงหลังค่อนข้างมีปัญหานะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยฟอร์มการเล่นยังไม่นิ่งนักเตะอย่างเชิญคุไมเนอร์ฟรานซิสโกคอนไซซาวเคนานยินดินและดูซานวราโฮวิชยังฝากผีฝากไข่ลำบากนะครับเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าผลงานฟอร์มการเล่นตกลงไปเยอะมากนะครับแต่ผมมองนะครับว่าอย่างน้อยจุดแข็งของเรือใบสีฟ้าคือเกมรุกที่ยังอันตรายมีการเข้าทำหลากหลายนะครับและวันนี้แกนหลักอย่างเควินเดบอยเบนาโดซินวาเออริงฮาลันและเชเรมี่โดกูต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับตรงนี้ครับถือว่าค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็ในแง่ของศักยภาพรวมถึงประสบการณ์เกมยุโรปผมมองนะครับว่าเรือใบสีฟ้ายังวางใจได้มากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับซื้อใจบอลที่เคี่ยวกว่าเกมรุกดุกว่าสุดท้ายเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการบุกมาเอาชนะได้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างริวเปิดบ้านพบสตวบการ์ดริวผลงานยังคงดีต่อเนื่องนะครับและในเวทียุโรปผ่านมา5 นัดพวกเขาเก็บได้10 แต้มมีลุ้นเข้ารอบแบบอัตโนมัตินะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซือบูโน่เชเนซิโอต้องบอกนะครับว่ามีความครบเครื่องสามารถยืดหยุ่นได้ดีเล่นเกมรับก็ได้เล่นเกมรุกก็ได้วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านสภาพทีมพร้อมรบแกนหลักอย่างเบงชาเมงอองเด เรมี่ กาเบรา เอดอนเซโกวาและโจนาธานเดวิดพร้อมลงตัวจริงนะครับเจอกับทางสตวมการ์ดนะครับซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะในรอบ 2 ปีหลังสุดนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นภาพรวมถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าปรับโหมดมาเป็นเกมยุโรปผมมองครับว่าสตวมการ์ดเนี่ยประสบการณ์ยังค่อนข้างน้อยลูกล่อลูกชนก็เป็นรองรวมถึงเกมนอกบ้านยุโรปเนี่ยพวกเขาแพ้มา 4 นัดรวดนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วชั่วโมงนี้ยังไงต้องตามน้ำเชียร์ทางริวนะครับเชื่อว่าค่อนข้างครบเครื่องเคี่ยวมากกว่าสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะตั้งไว้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ริวนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2คู่คลิปนี้ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้และริวทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ